แน่นอน นี่คือบทความ YouTube ความยาวประมาณ 500 คำเกี่ยวกับหาดใหญ่สปีดลิงก์ Hat Yai SpeedLink ในรูปแบบภาษาไทย ชื่อคลิป YouTube หาดใหญ่สปีดลิงก์ ทางด่วนอนาคตของภาคใต้เชื่อมเร็วแรงสู่อนาคต บทความ YouTube หาดใหญ่เมืองเศรษฐกิจหลักของภาคใต้กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าการเดินทางครั้งใหญ่ด้วยโครงการหาดใหญ่สปีดลิงก์ Hat Yai SpeedLink ระบบรถไฟความเร็วสูงที่ถูกพัฒนาให้เชื่อมโยงการเดินทางระหว่างภาคใต้ของประเทศไทยกับพื้นที่อื่นๆอย่างไร้รอยต่อ หาดใหญ่สปีดลิงก์ไม่ได้เป็นแค่รถไฟความเร็วสูงธรรมดา แต่มันคือตัวเปลี่ยนเกมสำหรับภาคใต้โดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวและการพัฒนาเมืองโครงการนี้มีเป้าหมายหลักในการยกระดับระบบขนส่งมวลชนให้มีความรวดเร็ว ปลอดภัยและเชื่อมโยงกับสนามบินสถานีรถโดยสารและระบบรางหลักทั่วประเทศ ด้วยความเร็วสูงสุดที่อาจแตะระดับ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หาดใหญ่สปีดลิงก์จะสามารถลดเวลาเดินทางจากหาดใหญ่ไปยังกรุงเทพมหานคร เหลือเพียงไม่กี่ชั่วโมง นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อไปยังมาเลเซียและสิงคโปร์ได้ในอนาคต ผ่านระบบรางอาเซียน ASEAN Rail Link นอกจากประโยชน์ด้านการเดินทางแล้ว ยังมีแผนพัฒนา ศูนย์กลางโลจิสติกส์รอบสถานีหาดใหญ่ ซึ่งจะกลายเป็นศูนย์กลางขนส่งสินค้าขนาดใหญ่แห่งใหม่ของภาคใต้ เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจและสร้างงานให้กับประชาชนในพื้นที่นับหมื่นตำแหน่ง โครงการหาดใหญ่สปีดลิงก์ยังออกแบบมาให้ใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม โดยใช้พลังงานสะอาดเทคโนโลยีลดมลพิษและการก่อสร้างที่คำนึงถึงความยั่งยืน รวมถึงมีสถานีทันสมัยพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งระบบ Wi-Fi ฟรีพื้นที่ร้านค้าและแอปพลิเคชันอัจฉริยะสำหรับการจองตั๋วและติดตามเที่ยวรถ ในอนาคตหาดใหญ่จะไม่ใช่แค่เมืองผ่าน แต่จะกลายเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับนักเดินทางนักลงทุนและผู้ประกอบการจากทั่วโลกเพราะหาดใหญ่สปีดลิงก์กำลังเปิดประตูสู่โลกอนาคตที่ทุกคนรอคอย คำอธิบายใต้คลิป Description หาดใหญ่สปีดลิงก์ Hat Yaiสปีดลิงก์ รถไฟความเร็วสูงแห่งอนาคตที่จะเปลี่ยนหาดใหญ่ให้เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจการเดินทางและโลจิสติกส์ของภาคใต้เชื่อมโยงไทยสู่ระดับภูมิภาคอาเซียน ชมรายละเอียดทั้งหมดในคลิปนี้แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมโครงการนี้ถึงสำคัญ Hashtag เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหาดใหญ่สปีดลิงก์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหาดใหญ่สปีดลิงก์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรถไฟความเร็วสูงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหาดใหญ่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขนส่งอนาคตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเศรษฐกิจภาคใต้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรถไฟไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพัฒนาเมืองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาชอนเรลเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Thailand Transport Top 10 Keyword หาดใหญ่สปีดลิงก์ รถไฟความเร็วสูง Hat Yaiสปีดลิงก์ รถไฟไทยอนาคต ขนส่งภาคใต้ การเดินทางเร็ว เศรษฐกิจหาดใหญ่ สถานีหาดใหญ่ ระบบรางไทย โลจิสติกไทย หากต้องการให้ทำโปสเตอร์โปรโมทหรือเสียงบรรยายสำหรับคลิป YouTube เพิ่มเติมบอกได้นะครับ